ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็คงจะรอคอยสำหรับท่าปักธงนะครับเอ๊ะเมื่อไหร่จะเข้าเซิร์ฟไทยสักทีนะครับส่วนผมก็รอท่าปักธงใหม่ใจจะขาดแล้วนะครับนั่นก็คือท่าปักธง clan นั่นเองผมก็ยังเดาไม่ถูกนะครับว่ามันจะมาในกิจกรรมแบบไหนแต่ว่าถ้าผมเคยเห็นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมแบบว่าเป็นเกมใหม่นะครับเป็นโหมดใหม่ให้เราไปชิงแบบเป็นกล่องสมบัตินะสำหรับท่าปักธงใหม่ที่เป็นปักธง clan นะครับที่โอ้โหเอฟเฟกต์ที่แบบเท่มากนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนแบบอ่าเหมือนการ์ตูนนะคุณครับเออมันไม่ค่อยสมจริงเหมือนตัวนี้นะผมว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนผ้าสมจริงเลยแต่ตัวนู้นคือมันเป็นเหมือนธงแบบธรรมดาแปลกๆอยู่ครับเออมันแบบรูปการ์ตูนอะไร <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับมันเป็นแบบแต่ว่าพูดถึงมันก็แบบอ่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนกับตัวนี้นะครับแตกต่างกันเลยนะครับเป็นท่าปักธงแคนน่าจะเป็นระดับแบบธรรมดานะครับแต่ตัวนี้น่าจะแบบโอ้โหอันนี้คือแพงนะ <laughs> ไม่รู้นะครับมันจริงๆมันไม่แพงนะ จี เอ็ม ก็บอกแล้วว่าทุกคนไปปั่นราคากันเองมันก็เลยแพงนะเออ <laughs> คือราคาต่ำสุดก็คงจะแบบ สองสามหมื่นแล้วอะตอนนั้นคือตอนนี้คือแบบอ่าผมก็รอคอยนะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาอีกครั้งนะครับก็หลายๆคนน่าจะรอคอยนะแต่ว่าผมก็ได้มาแล้วแหละ <laughs> ก็เราดูว่ามันจะมาในตอนไหนนะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับเขาได้นำมาเป็นกิจกรรมแบบร้านค้าแลกท่าปักธงนั่นเองนะครับเป็นร้านค้าเลยเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าก็น่าลองน่าเล่นน่าดูอยู่นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับก็ช่วงนี้คือแบบโอ้ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะลืมผมหรือยังเนี่ยก็น่าจะหายกันไปหมดแล้วแหละคนดูผม <laughs> เออน้อยใจยังเลยอะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าอ่าเซิร์ฟที่ผมว่าเนี่ยมันจะเป็นร้านค้าปักธงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะหมดเท่าไหร่แล้วก็มันแลกยังไงใช้โทเค็นเนี่ยเสียตังค์หรือเปล่าหรือใช้โกหรือใช้อะไรเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับก็ยังไม่ไปดูเลยนี่ปักธงมาหนึ่งทีแล้วก็กระดับปั๊บ นี่ นี่โอ้ยเท่จัดอ่ะผมนี่รอท่าปักธงแคนเลยเนี่ยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับไปกันโอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมมันเป็นยังไงนะครับนี่นี่นี่ก็จะเป็นกิจกรรม Gaming Dice นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นแบบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า dice ใช่ไหมเออจะเป็นเหมือนแบบลูกอะไรอะอยู่ครับลูกเต๋าเหรอไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับจะเป็นเหมือนโรเป็นโรอะไรเนี่ยน่าจะแบบต้องหมุนแล้วก็มีร้านค้านะครับนี่คือแบบผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันมีท่าปักธงด้วยเว้ย แค่ห้าสิบโทเค็นเท่านั้นแนวครับแค่แลกแค่ห้าสิบโทเค็นนะเฮ้ย ถูกไปผมว่ามันถูกไปแล้วไม่ได้มันถูกไปไหม หาพูดนะครับเดี๋ยวหมดเป็นพันทำไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นร้านค้ายังไงผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับเป็นร้านค้าโทเค็นดาวเนี่ยอุ้ยก็ก็น่าเล่นอยู่นะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับนี่น่าสนใจอยู่โอ้ก็มาเราจัดกันเลยด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับก็มาเล่นยังไงอ่ะเราต้องหมุนเป็น roll ใช่ไหมอ่ะเราหมุนไปดีกว่าอ่าไปเลยดีกว่า confirm ไปปั๊บมันก็จะเป็นเหมือนลูกเต๋าปะอ๋ออ๋อแล้วมันอะไรอ่ะคุณผู้ชมอ๋อแล้วมันเป็นเลขเจ็ดแล้วอ๋อจะลงที่เลขเจ็ดอ๋อ อ๋อ คือเราจะได้ดาวด้วยแล้วก็โอ้โหนี่ถ้าเราได้ท่าทางนี้คือเราได้ห้าสิบดาวด้วยแล้วก็ได้ท่าทางด้วยโอ้โหได้สองท่าทางเลยเอาว่ะ อ่าอะไรเนี่ย diamond please เอ้าเพชรไม่พอเลยเลย เอ้าผมนึกว่าเพชรพอแล้วเดี๋ยวผมเติมเพชรก่อนแล้วกันนะครับเอาโอเคผู้ชมครับตอนนี้เพชรก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่งพันเก้าสิบแปด เพชรนะครับห้า roll นะครับอ่าไปจัดไปเลยแล้วกันนะครับมันก็จะสุ่มเป็นจำนวนเลขนะครับเราตกตรงไหนคือมันจะได้แบบบวกดาวไปตรงนั้นนะครับอุ้ยสามบวกสองละบวกหกอ่ะได้ห้าขอห้าสิบได้ไหม คือมันจะเป็นถึงห้าสิบเลยเหรออ๋อเลขหนึ่งอันนี้เลขหนึ่งอ๋อผมดูผิดแนวอ๋อมึนนะบางทีก็จะเป็นคราวละแปดสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับอุ้ยสี่นะขอหนึ่งได้ปะ โอ้โหสี่รัวๆเลยโอ้โห ผมว่าและโอ้โหน่าจะแบบเท่าเซิร์ฟไทยไหมเนี่ยถ้าปักธงเซิร์ฟนี้แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับอ่าตอนนี้ผมมีโทเค็นอยู่สิบ สิบ ยี่สิบอันละอุ้ยอีกแค่สามสิบอันผมก็จะได้แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง skip ดูดีกว่านะครับอ่ะปึ๊บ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 หนึ่งอุ้ยเจ็ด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 ปั๊บเจ็ดโอ้โห ปึ๊บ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 เจ็ดโอ้โหออกเจ็ดรัวๆเลยขอหนึ่งไม่ได้หรอแปดอุ้ยโอเคได้ยี่สิบเก้าชิ้นแล้วคุณผู้ชมครับก็ลองไปหนึ่งอันดูปั๊บนี่หมุนไป เฮ้ยเฮ้ยคลิกอ๋อ skip ได้มาเรา skip ดีกว่านี่คลิกตรงนี้ skip animation ปั๊บนี่โอเคโอเคครั้งเดียวก็จะได้แล้วแหละนี่ถ้าปักธงง่ายมากโอ้ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ได้หนึ่งอันเลยคือได้ห้าสิบด้วยคือได้ท่าปักธงสองสองรอบเลยอ่ะถ้าผมได้อ่ะผมได้ท่าปักธงสองรอบอ่ะ เวอร์จัดอ่ะอุ้ยนี่ได้ท่านี้ด้วย กัปตันบูย่านะครับเป็นท่ากัปตันบูย่าก็ได้มาเช่นกันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นท่าปักธงได้สองรอบอ่ะคือแรกท่าปักธงได้สองรอบอ่ะเว้ยคุณผู้ชมครับดูดิโอ้แล้วก็จะเป็นชุดพวกนี้ด้วยแต่ชุดพวกนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้ป้าคุณผู้ชมครับเป็นชุด อีโวหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ก็มาแลกกันดีกว่านะครับสำหรับท่าปักธง redeem ไปเลยนะครับปั๊บนี่กดตกลงไปนะครับใช้แค่ห้าสิบโทเค็นเท่านั้นนะครับปึ๊บเรียบร้อย redeem successful นะครับอุ้ยก็เรียบร้อยนะเข้าตัวเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เพชรเราก็ยังเหลือได้ไหมเฮ้ยอ่าตัวนี้เรายังเหลือเราสามารถแลกได้อีกนะคุณผู้ชมครับอ่าแลกตัวไปด้วยกันนะครับอุ้ยหรือว่าแลกอะไรเดี๋ยวโอเคแลกไป แลกไปอุ้ยแลกได้ไม่จำกัดหรอได้ห้าครั้งอ่ะ โอ้ครั้งละสิบเอ็ดก็แลกได้เยอะเลยนะครับโอเคโอเคโอเคปั๊บอ่าแลกครบละนี่แล้วก็เราจะได้ผ้าปักธงมาแล้วนะครับอุ้ยอวดหน่อยละกันนะครับนี่ปึ๊บ ตึงนี่ก็สามารถมาลองเล่นกันได้ในเซิร์ฟยุโรปนะครับทีนี้ผมก็พอนึกออกแล้วนะครับว่าอ่าตัวท่าปักธงกิวเนี่ยหรือว่าท่าปักธง clan เนี่ยมันมาในรูปแบบไหนนะครับจำคลิปที่แบบผมเคยทำแบบว่ากิจกรรมสงคราม clan ได้ป่ะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับนี่อ่ามันก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนแบบเราลงไปเล่นนะครับแล้วก็แย่งกล่องสงครามกันนะครับเป็นแบบ แปด วี แปด หรือเปล่าที่ จี เอ็ม เคยรีวิวนะครับเป็น แปด วี แปด ผมคิดว่าก็จะมีท่าปักธงอยู่ในกิจกรรมนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นแต่ว่านี่ผมคาดเดาไว้นะผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้แน่ๆเลยนะครับโอ้โหก็น่าจะใช่นะผมว่าเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ clan แล้วก็ตัว detail ของท่าปักธงก็จะเป็นรูป clan ด้วยเออแล้วก็จะเป็นกิจกรรม แปด วี แปด ที่มีการแข่งขันระหว่าง clan อ่าฝั่งละเท่าไหร่ครับฝั่งละแปดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดที่ จี เอ็ม เขารีวิวตอนนั้นใครจำได้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเออใครคิดเหมือนผมลองคอมเมนต์หน่อยละกันผมว่าน่าจะมีความเป็นไปได้นะ <laughs> ความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากนะ <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆนะมันมีกางเกงแดงมาด้วยเหรอเดี๋ยวนี้คือแบบกิจกรรมกางเกงแดงเนี่ยมาหลายเซิร์ฟแล้วนะตอนนี้เนี่ยเออก็มาสุ่มเล่นๆนะครับเดี๋ยวพูดถึงท่าปักธงกันอยู่เลยเมื่อกี้ก็ข้ามมาสุ่มได้ไงเนี่ย <laughs> พอดีเผลอไปเห็นนะคุณครับโทษทีนะ เออจริงคือผมคิดว่าน่าจะมาในรูปแบบนั้นแหละเซิร์ฟนี้โอ้ยได้แล้วโอ้ขอผู้หญิงคุณผู้ชมครับโอ้โหกวนตีนะคุณผู้ชมครับเซิร์ฟนี้ <laughs> คือผมใส่ชุดผู้ชายมาเอาชุดผู้หญิงมาเพื่อเกินโอเคฮะคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็นั่นแหละส่วนอ่าปักธงนั้นก็คือจะเป็นกิจกรรมแบบ clan นั้นแหละผมคิดว่านะนี่ความคิดส่วนตัวถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ปักธงนี้คือเราได้มาแล้วอ่ะคือแค่ห้าร้อยเพชรเท่านั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ <laughs> เป็นปักธงเซิร์ฟยุโรปเนี่ยมาลองเล่นกันได้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับก็ไม่รู้จะแบบลงคลิปอะไรดีช่วงนี้ก็ <laughs> คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ